สวัสดีครับแฟนๆช่องแดง ชาแนล และ FC ใหม่และเก่าทุกท่านนะครับ และก็ท่านที่เข้ามารับชม ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มาช่วยรับชมและเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ก็ขอบคุณมากนะครับ ครับวันนี้ก็พบกันเช่นเคยครับงวดประจำวันที่ 1 ตุลาคม 2564 วันนี้ก็มีแนวทางข้อมูลมานำทุกท่านพิจารณานะครับ แนวทางข้อมูลแม่ทำเนียม 10 เลขเด็ด และตามด้วยแนวทางเลขเด็ดอาจารย์กก แล้วก็ตามมาด้วยแนวทางข้อมูลเลขนำลาภงวดที่แล้วก็เข้า2ตัวตรงนะครับ ครับงวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2564 ก็ประชมคลิปย้อนหลังที่ผมทำไว้ได้นะครับ ครับเลขนำลาภ ก็ให้แนวทางชุด3ตัวนะครับ357 327 แล้ว2ตัวนะครับ35 ตรงๆนะครับงวดนี้เราก็ไม่ชมมาตามกันว่าจะเข้าต่อเนื่องหรือเปล่านะครับ ครับตามมาด้วยแนวทางเลขเด็ดม้าสีหมอก วันนี้ก็นำ4สำนักมาให้ทุกท่านพิจารณานะครับ ครับท้ายคลิปเราก็มาสรุปอีกทีหนึ่งก็ดูให้จบนะครับ ก่อนที่จะไปติดตามนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ แม่ทำเนียม10เลขเด็ดเลขดัง งวดนี้ก็ให้10ตัวนะครับ10ตัวเด่นมานะครับ ตัวที่1นะครับ 2 4 2 4 นี้ก็เป็นวันมหิดลนะครับ ถ้าท่านไหนที่ชอบชุด3ตัวนะครับ ก็ใส่เลข7ไปนะครับ ก็เป็น7 2 4นะครับ ครับตามมาด้วยตัวที่2นะครับ ตัวที่2 8 9 8 9 นี้ก็เป็นเลขมงคลของรัชกาลที่9นะครับ ตามมาด้วยตัวที่3 1 3สำหรับ 1 3 ก็เป็นเลขมงคลของรัชกาลที่9นะครับ ตามมาด้วยแนวทางตัวที่4 ตัวที่4 2 6 2 6 นี้ก็ชนกับวันถวายพระเพลิงนะครับ ตามมาด้วยแนวทางตัวที่5 5 9 5 9 ก็เป็นเลขมงคลของรัชกาลที่9นะครับ ตามมาด้วยแนวทางตัวที่6 6 5 6 5 นี้ก็ชนกับของเลขนำลาภนะครับ ตามมาด้วยแนวทางตัวที่7 ตัวที่7 1 4 1 4 นี้ก็เป็นเลขตามนะครับ ก็ชนกับของเสือตกถังพลังเงินดีนะครับ ตามมาด้วยแนวทางตัวที่8 6 4 6 4 นี้ก็เลขตามนะครับ เป็นเลขลุงตู่อยู่ยาวนะครับ ตามมาด้วยแนวทางตัวที่9 9 2 9 2 นี้เป็นวันมหิดลครบรอบ 92 ปีนะครับ ตัวที่ 10 54 54 นี้ก็ชนกับเลขของนำลาภนะครับคือแนวทางข้อมูลแม่ธรรมเนียม10เลขเด็ดเลขดังก็นำให้ทุกท่านพิจารณาก็ลองพิจารณาดูนะครับชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ครับฝากกดติดตามและกดกระดิ่งติ๊งๆไว้รอเลยนะครับเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดแนวทางข้อมูลใหม่ๆคลิปต่อๆไปของช่องแดง ชาแนล นะครับถ้าชมเสร็จแล้วดีและมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ก็เป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้ผมด้วยนะครับ ครับตามมาด้วยแนวทางข้อมูลเลขเด็ดอาจารย์กกนะครับผลงานก็ดีนะครับงวดนี้ให้ชุด2ตัวและ3ตัวนะครับชุด3ตัวนะครับ0 7 5 1 7 2 4 3 2 9 3 8ครับคราวนี้มาดูชุด2ตัวนะครับก็มีแนวทาง3 2 2 3ตามด้วย3 4 4 3ครับแนวทาง3 4 4 3นี่ก็ชนกับของเลขปฏิทินจีนนะครับตามมาด้วยแนวทาง3 7 7 3ตามด้วย3 8 8 3ตามมาด้วย7 2 2 7ครับแนวทาง7 2 2 7นี้ก็ชนกับเลขบอกลาภนะครับตามมาด้วยแนวทาง7 4 4 7ตามมาด้วยแนวทาง7 6 6 7แนวทาง7667นี้ก็ชนกับปฏิทินหลวงพ่อรวยนะครับตามมาด้วยแนวทาง78 8 7 7887นี้ก็ชนกับเลขบอกลาภนะครับตามมาด้วย ระวังเบิ้ลนะครับ ระวังเบิ้ลก็มีแนวทาง3 3 7 7ครับนี่ก็คือแนวทางข้อมูลเลขเด็ดอาจารย์กกก็นำให้ทุกท่านพิจารณาก็ลองพิจารณาดูนะครับชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านไปก่อนเด้อครับ ครับตามมาด้วยแนวทางข้อมูลเลขนำลาภงวดที่แล้วก็เข้า2ตัวตรงนะครับ35นะครับครับงวดนี้ก็ให้เด่นมานะครับแนวทางชุด3ตัวนะครับ7 5 7 7 0 7ตามมาด้วยแนวทางชุด2ตัวนะครับทาง5 7 5 4 5 0 0 0 0 4ตามมาด้วย07ตามมาด้วยแนวทาง68ตามมาด้วยแนวทาง65 62 32 35 38ครับคราวนี้เรามาดูเลขที่ชนกับสำนักอื่นนะครับ5775นี้ก็ชนกับปฏิทินหลวงพ่อรวยนะครับ แนวทาง5005นี้ก็ชนกับปฏิทินหลวงพ่อรวยนะครับ07นี้ก็ชนกับเลขบอกลาภ แนวทาง68นี้ก็ชนกับเลขบอกลาภนะครับตามมาด้วยแนวทาง65นี้ก็ชนกับปฏิทินหลวงพ่อรวยแนวทาง38ก็ชนกับเสือตกถังพลังเงินดีสำหรับเลขนำลาภก็ให้เน้นนะครับ เน้นชุด2ตัวก็เน้นที่57 07แล้วก็65แล้วก็แนวทาง35แนวทาง35ก็ลองพิจารณาดูนะครับออกไปงวดที่ผ่านมานะครับ ครับนี่ก็คือแนวทางข้อมูลเลขนำลาภก็นำมาทุกท่านพิจารณาก็ลองพิจารณาดูนะครับชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ตามมาด้วยแนวทางเลขเด็ดม้าสีหมอกนะครับงวดนี้ก็ให้เด่น ที่แนวทาง6 9 4 6ชุด2ตัวก็มีแนวทาง3 6 6 3 5 6 6 5 3 9 9 3 5 9 9 5ตามด้วย4 2 2 4ตามด้วย4 7 7 4ตามด้วย6 2 2 6ตามด้วย6 7 7 6ครับเราก็มาพิจารณาเลขที่ชนกับสำนักอื่นนะครับก็มีแนวทาง5665นี้ก็ชนกับปฏิทินหลวงพ่อรวย แล้วก็แนวทาง5995ก็ชนปฏิทินหลวงพ่อรวยนะครับครับสำหรับแนวทาง4224นี้ก็ชนกับปฏิทินจีน แล้วก็แนวทาง6776นี้ก็ชนกับปฏิทินหลวงพ่อรวยนะครับครับก็คือแนวทางข้อมูล เลขเด็ดม้าสีหมอกก็นำให้ทุกท่านพิจารณาก็ลองพิจารณาดูนะครับชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ครับถ้าไม่ทันก็แคปหน้าจอไว้นะครับครับคราวนี้เรามาพิจารณานะครับเลขที่ชนกันสำหรับ4สำนักนี้ก็มีเด่นๆนะครับ59นะครับ ของแม่ธรรมเนียม ก็ชนกับ ม้าสีหมอก5995ก็อย่าลืมกลับด้วยนะครับครับตามมาด้วยแนวทางเลขเด็ดอาจารย์กกนะครับ76 67ก็ชนกับเลขเด็ดม้าสีหมอกนะครับ67 76แล้วก็แนวทางของม้าสีหมอกนะครับ56 65ก็ชนกับแม่ธรรมเนียมนะครับ65 56 ครับนี่ก็คือแนวทาง4สำนักก็นำให้ทุกท่านพิจารณาสำหรับท่านไหนที่จะหยิบจับนะครับเอาไปลงทุนในการเลือกซื้อลอตเตอรี่หรือสลากกินแบ่งก็รีบเอาไว้เลยนะครับผลงานก็เข้ามากกว่าหลุดนะครับที่นำมาฝากท่านไหนที่ยังไม่ชอบก็ผ่านไปก่อนนะครับครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มาช่วยรับชมและเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ก็ขอบคุณมากนะครับที่เป็นกำลังใจกันตลอดมาขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและขอบคุณเจ้าของข้อมูลสำหรับเลขเด็ดไว้ณที่นี้ด้วยนะครับครับสุดท้ายนี้ก็ขอย้ำเตือนนะครับว่าเรื่องราวเหล่านี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นพี่น้องคอหวยรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับรู้ข้อมูลอย่างมีสติด้วยนะครับข้อมูลและแนวทางหวยเด็ดงวดนี้ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคและสนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีและก็เฮงๆประจำงวดวันที่1ตุลาคม2564แล้วขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับพบกันแนวทางข้อมูลใหม่ๆคลิปหน้านะครับวันนี้สวัสดีนะครับ